นะโมพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะเจวะ ขอนอบน้อมพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และขอสวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่านนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเปิดหนังสือธรรมบทภาคสี่ มาที่หน้า ยี่สิบห้า เรามาแปลเนื้อหาบาลีต่อจากครั้งก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วก็คือ มหาทุคตะนะครับ ได้ออกไปเก็บผัก นะที่ริมน้ำ ชาวประมงได้ยินเสียงมหาทุคตะ ร้องเพลงเก็บผักนะครับ ก็เลย ถามว่าท่านมาเก็บผักทำไรหรือ อ๋อ ผมได้นิมนต์พระภิกษุรูปหนึ่งให้ฉันที่บ้าน ชาวประมงก็เลยแซวว่า โอ้ พระที่ท่านนิมนต์มาเนี่ย พระที่ท่านนิมนต์มาฉันผัก ที่บ้านเนี่ย คงจะอิ่มดีนะ ก็แซวไปอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ มหาทุคตะก็พูดตอบนะครับ เนี่ย ฉะนั้นประโยคถัดมานะครับ คือกิงกโรมิ อัตนารัตถะ กิงกโรมิสัมมะอัตนารัตถปันเนนะโพเชสามีตินี้ก็เป็นประโยคคำพูดของมหาทุคตะนะ ฉะนั้นข้างหน้ากิงเติมคำว่ามหาทุคโต ข้างหลังอิติเติมคำว่า เติมคำว่าอาหะเข้าไปนะครับ <coughs> อ่ะแปลแล้ว มหาทุคโตอันว่ามหาทุคตะ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่า สัมมะแน่สหาย อาหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำกิ่งซึ่งอะไร จะกระทำกิ่งอย่างไร อย่างไรก็ได้นะครับ อาหังนะสสามินะครับสสามิวิภัตติบทประธานก็คืออาหัง อาหังอันว่าเรา ภิกขุงยังภิกษุเติมเข้ามาภิกขุงยัง ภิกขุงยังภิกษุ โพเชสามิจักให้ฉัน อัตนาลัทธปันเนนะ ด้วยผัก อันอันตนได้แล้วอันสองครั้งนะครับอันมาจากลัทธะซึ่งเป็นวิเศษณะของปันนะ ด้วยผักอันแล้วก็อันตนได้แล้ว อิติดังนี้ ต่อมานะครับ เกวัตโต อันว่าชาวประมง อาหะกล่าวแล้วอิติว่าคำไหนที่ไม่มีก็ ก็เป็นคำที่เติมเข้ามานะครับ เกวัตโตอันว่าชาวประมง อาหะกล่าวแล้วอิติว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าท่านเอหิจงมาอิติดังนี้ หากเขียนเกวัตโตไม่ถูกก็ดูตรงนี้นะครับ นะ เกวัตโตอันว่าชาวประมงอาหะกล่าวแล้วอิติว่าเตนะหิถ้าอย่างนั้นตวังอันว่าท่านเอหิจงมาอิติดังนี้ ต่อมา มหาทุคโตอันว่ามหาทุคตะ ปุจฉิถามแล้วอิติว่า สัมมะเนี่ยสหายอาหังอันว่าเรากโรมิจะกระทำกิ่งซึ่งอะไร อิติดังนี้ เกวัตโตอันว่าชาวประมง อาหะกล่าวแล้วอิติว่า กโรหินะครับกิริยาคุมภาคคือกโรหินะขึ้นบทประธานเข้ามาคือตวัง ตวังอันว่าท่านคเหตวาถือเอาแล้ว อิเมมัจเฉซึ่งปลาทั้งหลายเหล่านี้กโรหิจงกระทำ อุทานานิซึ่งพวงทั้งหลาย ปาทัคคนกานิ อันถึงค่าซึ่งบาท ด้วยนะเอาจะตัวนี้นะแยกจะตัวนี้มาไว้ข้างหลังนี้ทุกตัวเนี่ยนะครับ อันถึงค่าซึ่งบาทด้วย อัคคัก อัตทัคคนกานิจะ อันถึงค่า ซึ่งกึ่งบาทด้วย กหาปนคณกานิจะ อันถึงค่าซึ่งกหาปณะด้วย อิติดังนี้ บอกให้มัดปลาเป็นพวงนะครับพวงละบาทพวงละ พวงละบาทพวงละกึ่งบาท พวงละหนึ่งกหาปณะ ต่อมา โสมหาทุกโตอันว่ามหาทุกตานั้น อากาสิได้กระทำแล้วตถาอย่างนั้น ต่อมา นครวาสิโนชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในนครโดยปกติหริงสุนำไปแล้ว มัจเฉ ซึ่งปลาทั้งหลาย พัทธพัทเท อันมหาทุกตะ ผูกแล้วและผูกแล้ว อัฏฐายะเพื่อประโยชน์ นิมันติตะนิมันติตะภิกขุนัง แก่ภิกษุทั้งหลายผู้อันตนนิมนต์แล้วและนิมนต์แล้ว เพื่อประโยชน์ แก่ภิกษุทั้งหลายผู้อันตนนิมนต์แล้วและนิมนต์แล้ว ต่อมา ตัสสะมหาทุกขตัสสะเมื่อมหาทุกขตานั้นกโรนตัสสะเอวะนะครับกโรนตัสสะกระทำอยู่ มัจฉุทธานานิ ซึ่งพวงแห่งปลาทั้งหลาย เอวะนั่นเทียวนะเอวะค่อยมาแปลหลังนะครับ เมื่อมหาทุกขตานั้นกระทำอยู่ซึ่งพวงแห่งปลาทั้งหลายนั่นเทียว ภิกขาจาระเวลาอันว่าเวลาเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษา สัมปาปุนิถึงพร้อมแล้ว โส มหาทุกโตอันว่ามหาทุกตานั้น สันลเขตวากำหนดแล้วเวลังซึ่งเวลา อาหะ กล่าวแล้วอิติว่า สัมมะแน่สหาย อหังอันว่าเราคมิสามิ จักไป จักนะครับสสามิวิภัตติอันว่าเราจักไป เติมอยังเวลาเข้ามานะครับ อยังเวลาอันว่าเวลานี้ อาคมนะเวลา เป็นเวลาเป็นที่มา ภิกขุนัง ของภิกษุทั้งหลาย แห่งภิกษุทั้งหลาย โหติย่อมเป็นนะเติมโหติเข้ามานะครับ อิติดังนี้ เกวัตโต นะ ประโยคถัดมาแล้วนะ เกวัตโตอันว่าชาวประมง อันว่าชาวประมง ปุชิ ปุชิถามแล้วอิติว่า ปณะก็ มัจฉุทานังมัจฉุทานันติแยกบทเป็นมัจฉุทานังกับอิตินะครับ มัจฉุทานัง อันว่าพวงแห่งปลา กินจิไรไร อัตถิมีอยู่กิ่งหรือ เติมกิ่งเข้ามานะครับเป็นประโยคคำถามกริยาเรียงอยู่หน้านะครับประโยคคำถาม ก็ อันว่าพวงแห่งปลา ไรไรมีอยู่หรือ ดังนี้ มหาทุกโตอันว่ามหาทุคตะอาหะกล่าวแล้วอิติว่า สัมมะ แน่สหาย มัจฉุทานังอันว่าพวงแห่งปลา นัตถิย่อมไม่มี สัพพานิมัจฉุทานานิ อันว่าพวงแห่งปลาทั้งหลายทั้งปวง ขีนานิสิ้นแล้วอิติดังนี้ เกวัตโตอันว่าชาวประมง อันว่าชาวประมง มาที่คัจฉะนะครับข้างหลังคัจฉะเติมคำว่าวัตวาเข้าไป อันว่าชาวประมงวัตวากล่าวแล้วอิติว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น โรหิตมัจฉา อันว่าปลาตะเพียนแดงทั้งหลายจัตตาโรสี่ มยา อันเรา นิคขนิตวา นิคขนิตวา ฝังแล้ว นะฝังแล้วหรือหมกไว้ก็ได้ครับหมกไว้แล้ว หมกแล้ว ถปิตาตั้งไว้แล้ว วาลิกายะที่ในทราย เอาใหม่ เตนิหิถ้าอย่างนั้นโรหิตมัจฉาอันว่าปลาตะเพียนแดง จัตตาโร อันว่าปลาตะเพียนแดงทั้งหลายจัตตาโรสี มยาอันเรา นิขนิตวา หมกแล้ววาลิกายะ ในทราย ถปิตาตั้งไว้แล้ว อัฏฐายะเพื่อประโยชน์อัตโนแก่ตนสเจปิแม้ถ้าว่า ตวังนะครับสเจปิแม้ถ้าว่า ตวังอันว่าท่าน ภิกขุงโพเชตุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังภิกษุให้ฉัน โหติเติมโหติเข้ามากุมภาคโหติย่อมเป็นไซ ตวังอันว่าท่านคเหตวาถือเอาแล้ว อิเมมัจเฉ ซึ่งปลาทั้งหลายเหล่านี้คัจฉะจงไปอิติดังนี้ อาทาสิได้ให้แล้วเต โรหิตามัจเฉ ซึ่งปลาตะเพียนแดงทั้งหลายเหล่านั้นตัสสะมหาทุกตสะ แก่มหาทุกตะนั้น อ่ะดูใหม่นะครับ เกวัตวันว่าชาวประมงวัตวากล่าวแล้วอิติว่าเตนิหิถ้าอย่างนั้นโรหิตามัจฉาอันว่าปลาตะเพียนแดงทั้งหลายจัตตาโรสีมยาอันเรา นิคณิตวาหมกแล้ววาลิกายะในทรายทปิตาตั้งไว้แล้วอัฏฐายะเพื่อประโยชน์อัตโนแก่ตนสเจปิแม้ถ้าว่า ตวังอันว่าท่านโพเชตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังภิกษุให้ฉัน โหติย่อมเป็นอ่าโหติไม่ได้ตั้งโหสิย่อมเป็น ไซ ใส่โหสิเข้ามานะครับ โหสิย่อมเป็น แล้วก็ไซนะไซออกจากสเจนะครับ ตวังอันว่าท่านกเหตวาถือเอาแล้วอิเมมัจเฉซึ่งปลาทั้งหลายเหล่านี้คัจฉะจงไปอิติดังนี้ กดไม่ถูกอิติอิติดังนี้ อาทาสีได้ให้แล้วเต โรหิตามัจเฉซึ่งปลาตะเพียนแดงทั้งหลายเหล่านั้นตัสสะ มหาทุกตสะแก่มหาทุกตานั้น มาดูเนื้อหานี้นะครับ เนื้อหาที่เราแปลมาตะกี้นี้ นะก็คือ หลังจากที่ หลังจากที่ชาวประมงนะครับก็พูดแซวมหาทุกตะว่า พระนะที่ฉันผักของท่านนี่คงจะอิ่มดีนะ มหาทุกตะก็เลยตอบไปว่าเพื่อนเอ๋ยแล้วผมจะทำอย่างไรล่ะ ผมก็ต้องผมคงจะต้องให้พระเนี่ย ฉันผักที่ผมได้ไปนั่นแหละ ชาวประมงก็เลยบอกไปว่าถ้าอย่างนั้นมานี่มานี่นะถ้าอย่างนั้นท่านจงมา สหายจะให้ผมทำอะไรหรือ อ๋อ ท่านเนี่ยนะ หยิบเอาปลาเหล่านี้นะหยิบเอาปลาเหล่านี้แล้วก็ผูก ทำให้มันเป็นพวงเป็นพวงนะพวงละบาทพวงละครึ่งบาท นะพวงละหนึ่งกหาปณะนะ มหาทุคตะก็ได้ทำตามนะครับ แล้ววันนั้นนะชาวเมืองทั้งหลาย ก็ได้ มาซื้อนะมาจับจ่ายใช้สอยนะครับมาซื้อปลาที่มหาทุคตะผูกเป็นพวงเป็นพวง ซื้อไปทำไมก็ซื้อไปเพราะว่าที่บ้านตัวเองเนี่ยได้นิมนต์พระ ได้นิมนต์พระให้ไปฉันที่บ้านนะครับซื้อไปเพื่อทำกับข้าวถวายพระ เมื่อมหาทุคตะนั้นนะทำ ทำปลานะร้อยปลาเป็นพวงเป็นพวงอยู่ ก็ได้เวลา ได้เวลาอาหารพระพอดีนะครับได้เวลาพระบิณฑบาต มหาทุคตะก็หลังจากที่กำหนดเวลาแล้วว่าได้เวลาแล้วจึงพูดกับ ชาวประมงคนนั้นว่าสหายเอ้ยผมจะต้องไปแล้วนะตอนนี้ได้เวลาพระมาแล้ว ชาวประมงก็เลยถามว่า ถามว่า ยังเหลือนะยังเหลือไหมนะปลาที่เป็นพวงเป็นพวงอ่ะยังเหลือไหม สหายไม่เหลือแล้วนะทั้งหมด ทั้งหมด สิ้นหมดแล้วนะสิ้นหมดแล้ว ขายหมดแล้วสิ้นหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะ เราเนี่ยเรา ได้หมกปลาตะเพียนแดงสี่ตัวไว้ที่ทรายนะ กะว่าจะไว้กินเอง กะว่าจะไว้กินเอง ถ้าท่านเนี่ยนิมนต์พระให้ฉันที่บ้าน นะถ้าพระจะมาฉันที่บ้านของท่านเนี่ยเอางี้ท่านถือเอาปลาตะเพียนแดงสี่ตัวนี้ไป นะแล้วก็ไปทำกับข้าวไปทำอาหาร ให้พระฉันนะ เมื่อพูดอย่างนี้เสร็จ ชาวประมงก็ได้ให้ปลาตะเพียนแดงสี่ตัวแก่นายมหาทุคตานั้นนะครับ นี่ก็คือเนื้อหาที่เราแปลมาตะกี้ ใครอยากฟังเนื้อความต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป นะมหาทุคตะจะได้ทำอาหารปลาตะเพียนแดง นะต้มปลาถวายพระหรือไม่จะได้พระรูปไหนมาฉันนะครับก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปวันนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกับการเรียนภาษาบาลีนะครับ สัพเพตุมเหสุกิตาโหถะทุขามุจฉะ